อ่ะโอเคนะคะ ระบบแรกเลยก็คือระบบหมุนเวียนโลหิตเนี่ย จริงๆระบบเนี้ยมันก็แค่จับให้ได้ว่า เวลาการหมุนเวียนของเลือดเราเนี่ยรูปนี้คือบอกให้ได้นะคะว่าเลือดนะคะจาก ร่างกายร่างกายก็คือรูปร่างนะรูปที่เป็นรูปคน มันก็เริ่มจากตรงเนี้ยร่างกายไปบนขวา นะคะ บนขวา แล้วก็ไปล่างขวา จากนั้นไปไหนคะ ก็ไปปอด ตอนนี้ จากร่างกายเข้าบนขวาล่างขวาแล้วไปปอดตอนนี้นี่เป็นเลือดเสียเลือดดี เลือดเสียต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้คือเลือดเสียดังนั้นแก๊สอะไรสูงคะ คาร์บอนไดออกไซด์จะเยอะเน้นเลยนะฝั่งขวาเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์สูง มันก็เลยต้องไปปอด จากนั้นกลับจากปอดมาสู่หัวใจห้องบน ซ้ายแล้วลงไป ล่างซ้ายบนซ้ายลงไปล่างซ้ายก่อนเนาะแล้วก็ผ่านไปที่ร่างกาย ออกจากปอดมานะคะ ฝั่งซ้ายมือเลือดที่ออกจากปอดต้องเป็นเลือดอะไรคะ ออกจากปอดต้องเป็นเลือดดี ดังนั้นมันจะมีแก๊สออกซิเจนสูงนะคะ ระหว่างหัวใจเนี่ยมันจะมีลิ้นใช่ไหมคะลูกลิ้นหัวใจ ฝั่งขวาลิ้นชื่ออะไรคะ ฝั่งขวามือเนี่ยจะมีลิ้นชื่อไตรคัสปิดนะคะ ส่วนซ้ายมือชื่อ ไดคัสปิดนะคะเพราะฉะนั้นลิ้นทำหน้าที่อะไร บังคับทิศทางการไหลของเลือดไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ ทีนี้มาดูเลือดที่ออกจากหัวใจเนี่ย ถามโดยส่วนใหญ่เลือดออกจากหัวใจเนี่ยเป็นเลือดดี นะคะ แต่ถ้าเลือดจากหัวใจไปปอดเป็นเลือดดีด้วยไหม ออกจากหัวใจไปปอดก็คือเส้นนี้เนาะ อันเนี้ยมันมีเส้นเดียวที่ออกจากหัวใจ แล้วมันเป็นเลือดเสียเนี่ยก็คือเส้นที่ออกจากหัวใจไปปอด เส้นนี้ชื่ออะไร ปอดคำว่าปอดภาษาอังกฤษคือ หนูต้องจำคำนี้ไว้ pulmonary นะคะ เพราะนั้นมันจะต้องมีคำว่า pulmonary ถ้าจะไปปอดนะ pulmonary ออกจากหัวใจก็ต้องเป็น artery แต่ถ้าเลือดกลับจากปอดเข้าสู่หัวใจ นะคะ มาจากปอดก็ต้องมี pulmonary เข้าก็ต้องอะไรคะ vein vein นะคะ vein คือเลือดเข้านะคะ artery คือเลือดออกนะคะ แต่ไม่ใช่บอกว่า artery ทุกเส้นจะเป็นเลือดดีนะคะ มันมี artery ที่ไปปอดเนี่ย ที่เป็นเลือดเสียโอเค คำว่าเลือดนะคะ ในเลือดสิในเลือดต้องมีอะไรบ้างลูกในเลือดก็ดูที่หลอดแล้วกัน น้ำเลือดอ่ะตรงนี้คือน้ำเลือดเนอะหรือเราเรียกว่าพลาสมานะคะ อ่ะตรงนี้คือ เม็ดเลือดแดงอ่ะโอเคครูคำมันใหญ่ไปหน่อยเห็นอ่ะเม็ดเลือดแดงอ่ะมีพลาสมาแล้วก็มีเม็ดเลือดแดงนะคะนอกจากเม็ดเลือดแดงเราก็ต้องมีเม็ดเลือดอะไรคะ เม็ดเลือดขาวบวกกับอะไรลูก บวกกับเกล็ดเลือด ส่วนที่มีมากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นน้ำเลือดนะคะในน้ำเลือดมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เนี่ยมีน้ำมีสารอาหารมีแก๊ส นะถ้าให้เราใส่นะว่ามีออกซิเจนมีสารอาหาร ถามว่าแล้วมีของเสียด้วยได้ไหม มีของเสียได้ด้วยนะพวกยูเรียพวกเกลือต่างๆนะคะ วิตามินนะคะ หลอดเลือดทีนี้มาดูหลอดเลือดบ้างลักษณะของหลอดเลือดมันมีหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงนะคะมีความแตกต่างกันช่วยครูบอกหน่อยว่าหลอดเลือดแดงลักษณะเป็นยังไงบรรยายมา ผนังหนายืดหยุ่นดีไหม ยืดหยุ่นดีเพราะอะไร มันต้องส่งเลือดไปทั่วร่างกายดังนั้นมันต้องบีบให้แรงมันจะได้ไปไกลๆใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยต้องยืดหยุ่นมีความหนาถ้ามันหนาแบบนี้แสดงว่าข้างในมันใส่เลือดได้เยอะหรือได้น้อยลูก ด้านในเนี่ยมันจะมีเลือดอยู่น้อยนะคะถ้าเทียบกับหลอดเลือดดำนะคะหลอดเลือดดำเนี่ยผนังมันจะเป็นไงคะ จะบางนะบางกว่าเยอะเลยความที่มันเส้นใหญ่แต่มันบางดังนั้นเวลามันบรรจุเลือดเนี่ย ในเนี้ยมันจะมีเลือดอยู่เยอะ และถ้าเรามองที่ผิวหนัง ของเราบนร่างกายของเราอ่ะเลือดที่เรามองเห็นก็คือเลือด ดำเขาก็เลยนิยมที่จะเจาะเลือดตรวจเลือดเนี่ยเขาจะเจาะที่หลอดเลือดดำนะคะส่วนหลอดเลือดฝอยนะคะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเส้นเลือดใหญ่ดำกับเส้นเลือดใหญ่แดงตัวนี้เป็นตัวเชื่อมต่อกันซึ่งเส้นเลือดฝอยถามว่ามันไปอยู่ที่ไหน ไปเกาะอยู่ตาม เนื้อเยื่อเรียกว่าอยู่เนื้อเยื่ออวัยวะ ในถุงลมปอดมีไหม ผิวหนังเรามีไหม มีนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไปทั่วเลยนะคะอวัยวะทั่วเลยเนี่ยดำกับเส้นเลือดฝอยแดงเนี่ยมันจะต่อกันนะคะเส้นเล็กๆขนาดนี้บางๆขนาดนี้ทำหน้าที่อะไรคะ มันแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะหน้าที่หลักเลยแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะตรงนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงสำคัญอย่างไรถ้าเขาถามเรา Red blood cell สำคัญอย่างไร หน้าที่ของเม็ดเลือดแดงคือ มันเป็นตัวลำเลียงตัวจับแก๊สออกซิเจนนะคะ เพราะว่าถามว่าในเลือดเราเนี่ยมันจะต้องมีออกซิเจนตัวที่จับออกซิเจนก็คือตัวนี้เลยนะคะถามว่าในเม็ดเลือดแดงมีอะไรที่คอยจับออกซิเจน ฮีโมโกลบินจะทำหน้าที่จับ ออกซิเจนนะคะ ส่วนเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ เรื่องมันคือทหารนะป้องกันนะคะต่อสู้กับเชื้อโรคกำจัดเชื้อโรคนะคะสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งหมดนี้นะคะเม็ดเลือดแดงลักษณะโครงสร้างของมันเป็นยังไงลูกตรงกลาง มัน ยุบมันบุ๋มเพราะว่า ไม่มีนิวเคลียร์เม็ดเลือดแดงมีอายุ กี่วัน
120
ร้อยก็ได้100 ถึง 120บางอันมันก็จะเป็น110 ถึง 120ตีแล้วประมาณกี่เดือน ใช่ไหม30หาร 120ก็ได้4 ครั้งเพราะฉะนั้นประมาณ4 เดือนบริจาคเลือด4 เดือนอ่ะโอเคเกล็ดเลือดนะคะ ทำหน้าที่อะไรนะ นึกถึงตอนที่เรา มีอุบัติเหตุเกิดอาการ เลือดไหลมากๆถามว่าเกล็ดเลือดช่วยอะไร
ให้เลือดแข็งตัว
ช่วยให้เลือดแข็งตัววิตามินอะไรที่ช่วยเลือดแข็งตัว
เค
อ๋อวิตามินเคที่เกล็ดเลือดนะคะลูกมันจะมีวิตามินเค ดังนั้นมันจะช่วยให้เลือดแข็งตัว ถ้าเราเอาเลือดไปตรวจนะคะช่วงที่เราไม่สบายเราจะพบว่ามีปริมาณอะไร เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติช่วงไม่สบาย ปริมาณของอะไรคะสามตัวนี้
เลือดหนัก
เม็ดเลือดขาวถ้าเราไม่สบายหนูจะเจอเม็ดเลือดขาวปริมาณมันจะเยอะกว่าปกติสมมติว่าในเลือด1 ซีซีอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะเจอสัก 30,000ระดับปกติเราอาจจะเจอสัก30,000แต่ถ้าช่วงเราไม่สบายมันอาจจะเด้งขึ้นมาเป็น 70,000อย่างเงี้ยคือรู้แล้วว่าร่างกายไม่ปกติแล้วนะคะมันมีการสร้างทหารขึ้นมาเพื่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ เลือดจะไปทั่วร่างกายอาศัยแรงบีบใช่ไหม แรงบีบเพราะฉะนั้นไอ้แรงบีบของหัวใจเราเรียกว่าอะไรนะเวลาเราวัดค่า เราจะเรียกความดันนะความดันขณะหัวใจบีบตัวกับคลายตัว มันจะมีค่าปกติอยู่ที่เท่าไหร่คะ ขณะหัวใจบีบตัว
120
120แล้วถ้าคลายตัวล่ะ คลายตัวก็คือ80ร่างกายปกตินะคะนี่120 80สำหรับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะต่ำกว่า ถ้าเทียบกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงจะอยู่ที่110 70เป็นโรคความดันสูงตัวบนมากกว่าเท่าไหร่คะถือว่าความดันสูง ความดันสูงจะอยู่ที่140 90ถ้าได้แบบนี้แสดงว่าคุณเนี่ยความดันสูงแล้ว แล้วถ้าความดันต่ำ ครูว่าครูเคยพูดเท่าไหร่ถึงเป็นความดันต่ำน้อยกว่าเมื่อกี้เพื่อนบอก60 60ก็คือถ้าต่ำกว่า60ตัวบนเนี่ยอยู่ที่90นะ90 60เนี่ยถือว่าเป็นความดันต่ำจดไว้เลยนะอันนี้คือความดันสูงอันนี้คือความดันสูงอันนี้คือความดันต่ำ ปัจจัยที่มีผลต่อความดันเลือด อายุ สูงอายุกับเด็กใครความดันมากกว่ากัน สูงอายุเนี่ยความดันจะต้องมากกว่าเด็ก เพศชายมากกว่าเพศหญิง อันนี้ให้ดูว่า มีอายุมากำกับนิดนึงถ้าอายุ มากกว่า40ปี ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย รูปร่างขนาดเป็นไงลูก ความดันจะมากกว่าขนาดใหญ่รูปร่างใหญ่ ความดันก็จะมากกว่าคนตัวเล็กนะคะ อารมณ์นะคะอารมณ์แปรปรวนความดันก็จะสูงอันนี้จะง่ายๆนะ ทำกิจกรรมคือออกกำลังกายความดันก็จะเป็นไงคะ สูงนะคะความดันก็จะสูงแต่มันไม่เหมือนกับพวกการเต้นของชีพจรนะลูก การเต้นของชีพจรถ้าเราวัดชีพจร ของคนปกติ ละสมมติเรานั่งอยู่ด้วยกัน คนหนึ่งออกกำลังกายประจำ กับคนหนึ่งไม่ค่อยออกกำลังกายสองคนนั่งพักอยู่ด้วยกันนะ นั่งนิ่งๆอยู่ในห้องเรียนอย่างเงี้ยถ้าเรามาวัดชีพจรเนี่ยปรากฏว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอชีพจรเขาจะเต้น น้อยกว่าหรือมากกว่า72
น้อยกว่า
น้อยกว่าคนที่แข็งแรงออกกำลังกายบ่อยชีพจรมันจะเต้นน้อย เขาเรียกว่าอะไรจังหวะชีพจรคือจังหวะการเต้นของหัวใจเนาะมันจะเต้นน้อยเต้นช้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยจังหวะการเต้นหัวใจมันจะเร็ว นะคะมันจะเร็วกว่า72อ่ะโอเค